กองทัพบกนะครับได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีเกิดเหตุไฟป่าที่ป่านันทนาการบ่อ 12 ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับซึ่งก็มีรายงานว่ามีพื้นที่ได้รับความเสียหายไปกว่า 500 ไร่ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะเกิดจากการฝึกยิงปืนใหญ่ของหน่วยทหารจาก หรือเปล่านะฮะซึ่งจากการตรวจสอบของมณฑลฐานบกที่ 34 นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบพื้นที่ขอยืนยันนะครับว่าการฝึกที่เกิดขึ้นนั้นมีการปฏิบัติตามขั้นตอนและมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด และไม่ได้เป็นสาเหตุของไฟป่าดังกล่าวครับ โดยเมื่อวันที่ 13 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หน่วยกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 17 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 4 นะครับได้ฝึกยิงปืนใหญ่ตามวงรอบการฝึกปฏิบัติประจำปี โดยมีการขออนุญาตใช้พื้นที่จากศูนย์ป่าไม้จังหวัดพะเยา และมีการแจ้งให้ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่รับทราบล่วงหน้า ซึ่งการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงนะครับดำเนินการเฉพาะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและเสร็จสิ้นไป โดยที่ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเกิดขึ้น แต่ต่อมาวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับได้รับแจ้งจากศูนย์ป่าไม้จังหวัดพะเยาแจ้งเหตุไฟป่า ในบริเวณป่านันทนาการบ่อ 12 พร้อมทั้งขอรับการสนับสนุนกำลังพลในการดับไฟป่า ซึ่งหน่วยทหารนะครับได้จัดกำลังเร่งเข้าไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในทันทีนะครับ ซึ่งในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับมีการจัดกำลังพลเพิ่มเติมรวม 60 นายร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าไม้และพลเรือนในพื้นที่ เพื่อควบคุมไฟป่าไม่ขยายวงกว้าง พร้อมทั้งยังเข้าไปช่วยสร้างแนวกันไฟป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงด้วย ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสามารถควบคุมไฟได้ในเวลา 16 นาฬิกาของวันเดียวกัน ทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า จุดเกิดไฟป่าอยู่ห่างจากจุดที่กระสุนปืนใหญ่ตกกว่า 2 กิโลเมตร อีกทั้งลักษณะของกระสุนปืนใหญ่ที่ใช้ในการฝึกไม่สามารถเป็นเหตุให้เกิดไฟป่าได้ ดังนั้น กองทัพบกขอยืนยันว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับเหตุไฟป่าที่เกิดขึ้นครับ